5เด้อแบบเต็มตีนเตี้ยครับก็กล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาบอลครับโอ้โหผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ได้ยิ้มหวานกันอยู่ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนครับหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับก็ตามนี้เลยและในครอบครัวหรือในอาณาจักรนี่ครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางหนังสดชุดคอลเลคชันครับหรือตัว VIP เนี่ยที่ผมวางให้เนี่ยมาเกือบครบเกือบเต็มกันเลยทีเดียวครับเอาละครับวันนี้ผมมี5เดิมครับมาฝากพี่ทุกท่านเหมือนเดิมจะมีคู่ไหนบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด repost ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเข้ามาฟังในคลิปนี้ได้เลยครับออเดอร์ที่1นะครับวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้าครับเปิดบ้านพบทางของสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ถือว่ามีผลงานในช่วงเวลานี้ครับไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่เลยครับโดยฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับมามากกว่า4นัดแล้วเก็บชนะเนี่ยไปได้3หลุดเสมอไป1ครับส่วนที่ผู้เยือนครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับด้วยการไม่แพ้ใครครับมามากกว่า5นัดติดเก็บชนะไปถึง4นัดติดแล้วครับในช่วงเวลานี้เอาละครับถ้าดูจากผลงานครับไม่ได้แตกต่างกันมากครับแต่วันนี้ครับทางของลิสบอนเองเนี่ยจะเสียเปรียบที่ต้องรับบทเวทีผู้เยือนครับและ head to head คู่นี้ครับก็ต้องว่าล่าสุดเนี่ยเป็นทางของเบนฟิก้าเนี่ยที่สามารถเก็บชนะจากทางของลิสบอนไปได้เนี่ย1-0แต่วันนี้ครับผมมองว่าลิสบอนในวันนี้จะบุกไปเนี่ยอย่างน้อยครับปิดประตูแพ้ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปทีมผู้เยือนครับอย่างลิสบอนได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่2นะครับวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างกาลาตาสลายครับเปิดบ้านพบกับทางของซัมซันสปอร์คู่นี้ครับถือว่ามีผลงานในช่วงเวลานี้ครับไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่เลยครับโดยฝั่งเจ้าบ้านอย่างกาลาเนี่ยผลงานการเล่นในบ้านครับเรียกได้ว่ายังไม่แพ้ใครเลยครับมามากกว่า5นัดติดแล้วเฉพาะในลีกนะและส่วนที่ผู้เยือนครับอย่างทางของซัมซันสปอร์เนี่ยผลงานการออกไปเล่นนอกบ้านหรือในบ้านก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ครับไม่แพ้ใครครับมามากกว่า5นัดติดเหมือนกันแต่คู่นี้ครับถ้าดูจาก head to head ครับก็ต้องบอกว่าเวลามาเล่นในบ้านของกาลาครับส่วนมากจะออกที่แดนเหนือและถ้าดูจากผลงานครับนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งหลุดเสมอกันมาทั้งคู่ผมว่าเกมนี้ครับทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะกระหายชนะอยู่ไม่มากก็น้อยอาจจะเปิดหน้าแรกกันเลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มองไปที่แดนเหนือได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่3นะครับวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างลีลล์ครับเปิดบ้านพบทางของมาร์เซยคู่นี้ครับถือว่ามีผลงานในช่วงเวลานี้ครับไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับโดยฝั่งเจ้าบ้านอย่างลีลล์เนี่ยเรียกได้ว่าผลงานการเล่นในบ้านครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับเก็บชนะเนี่ยมา4นัดติดแล้วส่วนที่ผู้เยือนครับอย่างทางของมาร์เซยเนี่ยผลงานโดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับเรียกได้ว่า4นัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชนะไปได้ถึง3นัดติดและหลุดเสมอไป1นัดแต่ผลงานการออกมาเล่นนอกบ้านครับของทางมาร์เซยผมมองว่าไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ครับด้วยการเก็บชนะครับมาได้2จาก4นัดและหลุดแพ้ไป2เอาละครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานครับอาจจะดูไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับและ head to head คู่นี้ครับต้องบอกว่า3นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยกินกันไม่ลงครับจบที่เสมอ 1-1 เนี่ยทั้ง3นัดกันเลยทีเดียวและคู่นี้ครับทางเรือนครับผมแนะนำให้มองพี่แดนใต้ดีกว่าครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยมักจะอึดอัดครับและถ้าดูจากผลงานจากนัดล่าสุดครับเรียกได้ว่าทั้ง2ทีมเนี่ยมีผลงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมมองว่าทั้งสองทีมครับน่าจะผลิตสกอร์รวมกันเนี่ยไปถึงแดนเหนือไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปที่แดนใต้ได้เลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่4นะครับวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลโอเบโดครับเปิดบ้านพบกับทางของมายอร์กาครับคู่นี้ครับถือว่ามีผลงานเนี่ยห่วยพอๆกันเลยครับในช่วงเวลานี้ โดยฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างทางของเอลเบโดเนี่ยผลงานโดยรวมเนี่ยยังหาชนะไม่ได้เลยครับมามากกว่า 5 นัดติดแล้ว และการเล่นในบ้านของพวกเขาครับเรียกได้ว่า 5 นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีชัยชนะเหมือนกันหลุดเสมอมาใน 2 นัดล่าสุดครับส่วนทีมผู้มาเยือนครับอย่างมาโยกาเนี่ยผลงานโดยรวมครับก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเก็บชนะมาได้เพียงแค่2จาก 5 นัดหลุดแพ้ไป2ครับหลุดเสมอไป 1 ส่วนผลงานการออกมาเล่นในบ้านครับก็มองว่าไม่ได้ดูแย่มากเท่าไหร่ครับเก็บชนะมาได้3จาก 5 นัดหลุดแพ้ไป2ครับเอาละครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานเนี่ยผมมองว่าไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ครับโอวิโดได้เปรียบที่ในบ้านครับน่าจะมีความมั่นใจอยู่ไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ต้องเลือกผมแนะนำครับให้มองไปที่เจ้าบ้านครับอย่างเรอัลโอวิโดเลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดิร์ฟที่ 5 ในวันนี้ครับผมจะวางไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับสำหรับ 5 ออเดิร์ฟในวันนี้ถ้าถูกใจจัดขัดใจสวนกันได้เลยครับเอาละครับก่อนจากกันไปครับพี่ๆคนไหนครับที่อยากแนวทางเพิ่มเติมที่มากกว่าหน้าช่องครับหรือชื่นชอบในผลงานของผมและอยากได้ที่มากกว่านี้ผมก็ได้เชิญเลยครับเข้าไปในครอบครัวของผมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นโครงการหลวงวีพีครับผมและพี่ๆเหล่าเซียนนะครับจัดให้แบบเต็มระบบกันอย่างแน่นอนและยังมีแนวทางหนังสดครับตลอดทั้งคืนกันเลยทีเดียวเพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์ครับจะมีทางเข้ามาอยู่เพิ่มเพื่อนและเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ